สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีนะครับ เหรียญสวยมาให้ชมให้ดูเช่นเคยนะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี13นะครับ อันนี้เป็นบล็อกแรกรุ่นแรกนะครับนะ M16 รุ่นแรกนะครับ สวยๆเลยนะครับนะ สวยๆเลยนะครับนะ เหรียญรุ่นนี้มี3บล็อกนะครับพี่ๆนะมีอยู่3บล็อกนะครับมี <coughs> บล็อกทองแดงนะครับ บล็อกเงินนะครับบล็อกเงินแล้วก็บล็อกนวะนะครับ <coughs> ส่วนเหรียญนี้ <coughs> เป็นบล็อกนวะนะครับ ถ้าเป็นบล็อกทองแดงเขาจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะพี่ๆนะ <coughs> จุดสังเกตนะครับจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะ เป็นบล็อกทองแดงนะครับ นวะจะไม่มีนะครับนะจะว่าจะมีตุ่มตรงนี้นะมีตุ่มเล็กๆตรงนี้แล้วก็
หัวใจ
ตรงจมูกนี้นะครับนะ ตุ่มเนี่ยกับเนี่ยถ้าเป็นเนื้อบล็อกเงินนะครับ ก็จะมีเส้นวิ่งลงมาตรงนี้นะครับนะมีเส้นวิ่งนะ <coughs> นะครับ ถ้าเป็นบล็อก M16 รุ่นแรกก็จะมีขีดตรงลอลิงนี่ด้วยนะครับนะ ยันจะ กับรุ่น2จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ มองแทบไม่ออกแต่ว่าเรามองตรงนี้นะครับ มองตรงนี้จะต่างอยู่นะครับนะครับ เหรียญดีพิธีลึกนะครับเหรียญดีพิธีลึกเหรียญทีปีลึกนะครับเหรียญดีปีลึกนะครับ เป็นเหรียญน่าเก็บนะเหรียญนี้ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับนะ หลวงพ่อแพรวัด พิกุลทองนะครับนะครับ ดูธรรมชาติกันนะครับนี่เหรียญต้องคมๆนะพี่ๆนะ เหรียญต้องคมๆนะครับนะ นี่นะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ขยื่นนิดหน่อยนะครับ ตุ่มตรงนี้ ไม่ติดนะครับแต่ตุ่มข้างหลังติดอยู่นะครับพี่ๆนะเนี่ยเล็กๆนะ เห็นติดอยู่นิดนึงนะ นี่นะ ตุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มีเก๊ด้วยนะมีเก๊ด้วยนะครับพี่ๆนะดูธรรมชาติดีๆนะดู จำหน้าตาหลวงพ่อดีๆเนี่ยธรรมชาตินะครับเหรียญแท้นะครับมีเส้นคมๆนะครับรอบ นะครับ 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 นี่ดูเส้นผมหลวงพ่อนะครับคมๆนะครับคมๆนะครับ นะครับ
ก็
พลิกมาด้านหลังนะครับ มีพลิกมาด้านหลังนะครับ ถ้าเป็น รุ่น 2เขาจะไม่มีขีดตรงนี้นะ ตรงโรลิงจะไม่มีนะ จะว่างไปเลยนะ ยันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับพี่ๆนะครับ ดูธรรมชาตินะ ผิวลมดำแห้งๆนะครับนะครับเหรียญนี้ขยื่นนิดนึงนะครับนะ แต่ว่าสภาพยังสวยนะครับ สภาพยังสวยมาก ได้ปีลึกมากนะครับ ปี13นะครับ หลวงพ่อแพนะ เป็น เหรียญเป็นเกจิน่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับ หลวงพ่อแพนะ ประสบการณ์มากมายนะครับนะครับ มีหลายเนื้อนะครับ มีหลายเนื้อ มีเนื้อทองคำเนื้อเงินนวโลหะทองแดงนะครับนะครับ มี3บล็อกบล็อกเงินนะครับบล็อกนวะ แล้วก็บล็อกธรรมดาคือบล็อกทองแดงนะครับนะครับ ประวัติการสร้างชัดเจนนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เช่าหาระวังด้วยนะครับ พี่ๆนะครับ พระมีเกนะครับ พระมีเกนะครับ สวยๆดูธรรมชาติคมๆนะครับ คมๆหน้าตาหลวงพ่อคมๆนะครับนะเส้นจีวร คมๆนะครับ นะครับ เนื้อเงินเนื้อนวะก็ราคาแรงอยู่นะครับ เนื้อทองแดงก็ยังพอเก็บได้นะครับพี่ๆนะ ยังพอเก็บได้อยู่นะครับนะครับ สังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆเช่าหาดีๆนะครับ ยันคมๆนะครับ ยันคมๆสวยๆนะครับนะ ธรรมชาติรอยเจาะต้องเป็นแบบนี้นะครับ รอยตัดก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เหรียญนี้ขยื่นไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังสวยนะครับนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งช่อง พระเครื่องสะสมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ